ใครที่ดู Lion King แล้วนะคะ จะต้องจำตัวร้ายที่ชื่อสกาได้อย่างแน่นอน วันนี้เนยเอาเรื่องสนุกๆมาฝากกันอีกแล้วค่ะ สกาเป็นน้องชายของมูฟาซู ผู้เป็นสิงโตเจ้าป่าแห่งอาณาจักรไพรด์แลนด์ ตัวเขาเนี่ยต้องการที่จะขึ้นเป็นเจ้าป่าแทนพี่ชาย ก็เลยวางแผนฆ่า แถมยังโยนความผิดไปให้กับลูกชายที่ชื่อว่าซิมบ้า จะได้ไม่รู้สึกผิด หนีไปจากอาณาจักร และเขาก็จะได้ขึ้นเป็นเจ้าป่าสมใจ ในตอนจบนะคะ ระหว่างที่สกาต่อสู้กับซิมบ้า เขาเนี่ยถูกโยนตกไปที่หน้าผา ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะ แต่ถูกฝูงไฮยีน่าหักหลังแล้วก็ฆ่าเขาแทนค่ะ แต่ในเวอร์ชั่นต้นฉบับ สกาต่อสู้กับซิมบ้าด้วยความเหนือกว่า เขาเอาชนะซิมบ้าแบบขาดลอย แถมยังโยนซิมบ้าตกหน้าผา สกาเนี่ยหัวเราะสะใจ และกำลังดีใจกับชัยชนะของตัวเอง ระหว่างที่เขาไม่ทันระวังตัว เขาก็ถูกไฟล้อมเขาไว้ค่ะ และถูกเผาทั้งเป็นเลยค่ะ เวอร์ชั่นเดิมเนี่ยถือว่าโหดมากๆเลยค่ะ เขาก็เลยมีการปรับให้มันดูแบบ soft ลงนิดนึง จนได้เป็นเวอร์ชันที่เราได้ดูกันจนถึงทุกวันนี้ เพื่อนๆล่ะคะ ชอบเวอร์ชันไหนมากกว่ากัน ระหว่างเวอร์ชันในการ์ตูนกับเวอร์ชันโหดๆในเรื่องจริง และเพื่อนๆล่ะคะ หลังจากที่ฟังเนยจบแล้วชอบเวอร์ชันไหนมากกว่ากัน ระหว่างเวอร์ชันในการ์ตูนดิสนีย์หรือเวอร์ชันต้นฉบับสำหรับเนยนะคะ เนยชอบเวอร์ชันต้นฉบับค่ะ มันดูโหดดีค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เนยคิดว่าตัวร้ายมันเหมือนแบบเขาเรียกว่าเหมือนได้โดนทำโทษอ่ะ มันดูแบบสมใจดีสะใจดีแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆล่ะคะ ชอบเวอร์ชันไหนมากกว่ากันอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเนยนะคะ